อายุมากขึ้นก็มีหลายวิธีนะคะ ที่ทำให้ริ้วรอยดูลดเลือนลง แต่มันอาจจะทำให้เวลายิ้มดูไม่เหมือนเดิมไปนิดๆ ผู้หญิงเราก็คงอยากมีอะไรที่ช่วยให้ริ้วรอยดูลดเลือนลง และรอยยิ้มเหมือนเดิม และดูเป็นธรรมชาติ กิฟฟารีนแอสต้าแซนทีน Ageifying Facial Cream ลองใช้ดูนะคะ ในฐานะเจ้าของโรงงานผู้ผลิตเครื่องสำอาง มีผู้มานำเสนอวัตถุดิบพร้อมงานวิจัยดีๆ มากมาย แต่เพื่อความมั่นใจเราก็ต้องทำงานวิจัยของเราเองด้วย เมื่อมีผู้มาเสนอแอสต้าแซนทิน สารสกัดสีแดงจากสาหร่าย เราทำการวิจัยจากอาสาสมัครกว่า เจ็ดสิบ คน และตรวจวัดริ้วรอยด้วยเครื่องวีเซีย เราพบว่าริ้วรอยตื้นจางลง ส่วนริ้วรอยลึกก็ดูดีขึ้น และมีนักธุรกิจกิฟฟารีนใช้แล้วกว่า หนึ่งแสน คน ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์มา ชอบตัวนี้มากเลยค่ะ กิฟฟารีนแอสต้าแซนทีน Ageifying Facial Cream